สวัสดีครับ ผมนายชิดพงศ์ บาทชารี นักศึกษาระดับปริญญาโท คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา ครับ เรียนอาจารย์สนิทตีมนซ้ายที่เคารพ กับผมจะออกมานำเสนอการสอบเค้าโครงวิทยานิพนธ์เป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งผมหยิบยืมผลงานของสุพัฒน์ไหไหล เรื่องกระบวนทัศน์พัฒนาเพื่อการพึ่งตนเองของกลุ่มเครือข่ายอินแปงในจังหวัดสกลนคร อุดรธานี กาฬสินธุ์ และมุกดาหารครับ ซึ่ง เนื้อหาในการนำเสนอแบ่งออกเป็นบทที่ 1 บทนำ บทที่ 2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง บทที่ 3 วิธีดำเนินการวิจัย บทที่ 1 บทนำนะครับ ที่มาและความสำคัญของปัญหา จากการที่ประเทศไทยมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2504 ถึง 2506 ครับ ทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ ที่ประสบความสำเร็จและล้มเหลว ไปดูด้านที่ประสบความสำเร็จนะครับ ด้านความสำเร็จเกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจอยู่ในอัตราสูงเฉลี่ยร้อยละ 7.8 ต่อปี ด้านความล้มเหลว เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ คือเศรษฐกิจตกต่ำในบางครั้ง สังคมวุ่นวาย ผลจากการพัฒนาจากภาครัฐ ชุมชนชนบทตกอยู่ในฐานะยากจนกว่าเดิม ชุมชนต้องรอคอยความช่วยเหลือจากภาครัฐ จากปัญหาดังกล่าวนะครับ ชาวบ้านในชุมชนจึงหันกลับมาศึกษาตนเอง สืบค้นหาความต้องการที่แท้จริงของตนเองว่าตนเองนั้นต้องการอะไร ซึ่งในที่สุดก็ทำให้เกิดแนวคิดการมีส่วนร่วมในแต่ละภาคส่วนนะครับ กลายเป็นหลักการสำคัญคือหลักการพึ่งตนเอง คือชุมชนสามารถกำหนดทิศทางพัฒนาพึ่งพาอาศัยกัน การพึ่งตนเองจึงเป็นความยั่งยืนของคนและก็ชุมชน ตัวอย่างชุมชนที่สามารถพัฒนาและพึ่งตนเองได้นะครับ กลุ่มไม้เลียงอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช กลุ่มที่ 2 กลุ่มน้ำหินอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน กลุ่มที่ 3 กลุ่มอินแปงอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร กลุ่มที่ 4 ชุมชนบางขุนไทรอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งงานวิจัยทำการศึกษาเรื่องกลุ่มอินแปงอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร กลุ่มอินแปงเป็นแหล่งเรียนรู้ในการพึ่งตนเองที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงานไม่ต่ำกว่า 5,000 คนต่อปี มีผลิตภัณฑ์อินแปงที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันเช่น น้ำหมักเม่า น้ำหมักค้อ น้ำหมักแงว น้ำหมักขามป้อม ไวน์หมักเม่า ส่วนของใช้เช่น น้ำยาล้างจาน สบู่เหลว สมุนไพรก็จะมีสมุนไพรพวกพื้นบ้านนะครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษารูปแบบวิธีการความเป็นมาของกระบวนการเรียนรู้และการพัฒนากระบวนทัศน์เพื่อการพึ่งตนเองของกลุ่มเครือข่ายอินแปง 2. เพื่อศึกษาโครงสร้างระบบเศรษฐกิจสังคมแบบอินแปงทั้งในแนวลึกและแนวกว้างที่นำไปสู่การพึ่งตนเอง 3. เพื่อศึกษาปัจจัยเงื่อนไขของระบบเศรษฐกิจสังคมแบบอินแปงต่อแนวทางการพึ่งตนเองและการพัฒนาที่ยั่งยืน ขอบเขตของการวิจัย มาดูขอบเขตแรกนะครับ ขอบเขตด้านพื้นที่ ผู้วิจัยจำกัดขอบเขตอยู่ในกลุ่มเครือข่ายอินแปงบนเทือกเขาภูพานแอ่งสกลนครในจังหวัดสกลนคร และพื้นที่ที่กระจายตัวอยู่รอบๆเทือกเขาภูพานในเขตอำเภอวังสามหมอ จังหวัดสกลนครอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์และอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ต่อมา ขอบเขตด้านประชากรนะครับ ขอบเขตด้านประชากรก็แบ่งออกเป็น 1. คณะกรรมการบริหารศูนย์อินแปง 2. คณะกรรมการบริหารเครือข่ายอินแปง 3. คณะเจ้าหน้าที่เครือข่ายอินแปง 4. กลุ่มกิจกรรมอินแปง 5. ผู้นำภูมิปัญญาหรือปราชญ์ชาวบ้าน 6. ผู้นำท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ขอบเขตด้านเวลา ผู้วิจัยใช้ระยะเวลาในการดำเนินการทำวิจัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 ถึง 2554 นิยามศัพท์เฉพาะ คำแรกนะครับ กระบวนทัศน์ กระบวนทัศน์หมายถึง ทัศนะแม่บทที่เป็นตัวกำหนดวิธีคิด วิธีปฏิบัติ วิธีให้คุณค่า และวิถีชีวิตทั้งหมดของผู้คนของกลุ่มเครือข่ายอินแปง 2. การพึ่งตนเองหมายถึง การที่คนในชุมชนมาปรึกษาหารือร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันทำให้ชุมชนนั้นเกิดการพึ่งตนเองได้นะครับ กลุ่มเครือข่ายอินแปง กลุ่มเครือข่ายอินแปงหมายถึงกลุ่มสมาชิกอินแปงที่กระจายตัวอยู่ตามพื้นที่บนเทือกเขาภูพานและรอบๆเชิงเขาภูพานในเขตจังหวัดสกลนคร อุดรธานี กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ที่มาร่วมกันดำเนินกิจการมีแนวคิด เดียวกันคือแนวคิดในการพึ่งตนเอง คำสุดท้ายนะครับ การพัฒนาที่ยั่งยืน การพัฒนาที่ยั่งยืนหมายถึงการพัฒนาตนเองให้อยู่รอดด้วยการสร้างระบบต่างๆในชุมชนโดยมีระบบจัดการชีวิต การจัดการทรัพยากรและทุนต่างๆของตนเอง ชุมชนมีปฏิสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงและเกื้อกูลกันเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองและชุมชน ต่อมา ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ทำให้ทราบรูปแบบวิธีการความเป็นมาของกระบวนการเรียนรู้และการพัฒนากระบวนทัศน์เพื่อการพึ่งตนเองของกลุ่มเครือข่ายอินแปง 2. ทำให้ทราบโครงสร้างระบบเศรษฐกิจสังคมแบบอินแปงทั้งในแนวลึกและแนวกว้างที่นำไปสู่การพึ่งตนเอง 3. ทำให้ทราบเพื่อศึกษาปัจจัยเงื่อนไขของระบบเศรษฐกิจสังคมแบบอินแปงต่อแนวทางการพึ่งตนเองและการพัฒนาที่ยั่งยืน ต่อไปจะเป็นการนำเสนอบทที่ 2 นะครับ บทที่ 2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ เอกสารแนวคิดแรกนะครับ แนวคิดที่เกี่ยวข้องแนวคิดแรกคือ แนวคิดเกี่ยวกับกระบวนทัศน์พัฒนา โทมัส เอส คูลและฟริตจอฟ คาปาได้เสนอแนวคิดกระบวนทัศน์ไว้ว่าเป็นตัวแบบในการมองปัญหา และวิธีการแก้ปัญหาของคนในชุมชน โดยมีมโนทัศน์ค่านิยมการรับรู้ที่ชุมชนมีหรือกระทำร่วมกัน อันเป็นรากฐานของการจัดระบบตนเองในชุมชนนั้นๆ 2. แนวคิดเกี่ยวกับตนเองและการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามหลักทางสังคมวิทยามีหลักการและแนวทางเพื่อให้ชุมชนพึ่งตนเองได้ 5 ประการคือ 1. การพึ่งตนเองทางเศรษฐกิจ 2. การพึ่งตนเองทางทรัพยากรธรรมชาติ 3. การพึ่งตนเองทางเทคโนโลยี 4. การพึ่งตนเองทางจิตใจ 5. การพึ่งตนเองทางจิตใจนะครับ แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการตนเอง แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการตนเอง เป็นระบบการจัดการตนเองที่ปรับให้ยืดหยุ่นได้ ฟื้นฟูตนเองได้ เรียนรู้จากตนเอง สามารถปรับและจัดการตนเองได้ โดยไม่ต้องมีการบังคับทิศทางหรือรูปแบบจากภายนอก ต่อไปแนวคิดเกี่ยวกับเครือข่ายทางสังคมนะครับ ระบบความสัมพันธ์โยงใยตั้งแต่ระดับจุลภาคไปจนถึงระดับมหาภาค ตั้งแต่ระดับเล็กที่สุดได้แก่บุคคล เครือญาติ กลุ่มองค์กร ชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ ไปจนถึงระดับโลก ทฤษฎีทางสังคมวิทยา สังคมปัจจุบันเป็นสังคมระบบเปิด และมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว มีความเป็นพลวัตสูง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่หยุดนิ่ง การกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในสังคมเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นเส้นตรงนะครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง งานวิจัยที่เกี่ยวข้องพรศรีงามวิทยาพงศ์พุทธศักราช 2545 ทำการศึกษาเรื่องรายงานการวิจัยเรื่องกระบวนทัศน์การพัฒนาของรัฐ จากผู้ใหญ่ลีถึงหลุยส์วิตตองพบว่าการล่มสลายของชุมชนชนบทเนื่องมาจากกระบวนทัศน์ที่มีวิธีคิดแบบแยกส่วน และลดทอนปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะปัญหาความยากจน ให้เป็นเรื่องของการขาดรายได้ ไม่มีเงินทุน ขาดความรู้ ขาดศีลธรรม มีลูกมาก สุขอนามัยไม่ดี และเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปของแต่ละส่วนนะครับ ซึ่ง เรื่องดังกล่าวตรงกันข้ามกับความจริงในสังคมชนบทที่มีทุกสิ่งดำรงอยู่ร่วมกัน ทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ ต่อมา กมลทิพย์คงประเสริฐอมรทำการศึกษาเรื่องกระบวนการเรียนรู้ของชุมชน เพื่อการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติป่าชายเลนอย่างยั่งยืน กรณีศึกษาตำบลบางขุนไทรอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ผลการวิจัยพบว่าการทำประชาวิจัยและพัฒนาสามารถสร้างกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้ชุมชนสามารถพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนได้ โดยชุมชนให้ศักยภาพทางด้านภูมิปัญญา และทุนทรัพยากรที่มีอยู่ เพื่อการพึ่งตนเอง ต่อมาปราณีหมอนทองแดงทำการศึกษาเรื่องทิศทางการพึ่งตนเอง ในสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป ศึกษาเฉพาะกรณีหมู่บ้านสองแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลการวิจัยพบว่า บ้านหนองน้ำใสมีการจัดตั้งองค์กรภาคประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำความยากจนในหมู่บ้าน ให้ชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยการจัดตั้งองค์กรประชาชนในรูปของกลุ่มหรือโครงการ สามารถแก้ไขปัญหาในชุมชนได้ด้วยตนเองนะครับ กรอบแนวคิดในการวิจัย กรอบแนวคิดในการวิจัยแบ่งออกเป็น ที่เห็นอยู่นี้นะครับ รูปแบบโครงสร้างและปัจจัยเงื่อนไขทั้ง 3 สิ่งนี้ เป็นปัจจัยที่ส่งผลมาต่อกระบวนทัศน์พัฒนาเพื่อการพึ่งตนเองของกลุ่มเครือข่ายอินแปงในจังหวัดสกลนครอุดรธานีกาฬสินธุ์และก็มุกดาหารจะเห็นได้ว่าลูกศรโยงไปโยงมาแสดงว่ามันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไป บทที่ 3วิธีดำเนินการวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ประกอบด้วย 2 กลุ่มคือ 1. กลุ่มผู้ให้ข้อมูลหลักมีจำนวนทั้งสิ้น 9 คนได้แก่ใครก็คือได้แก่ผู้นำกลุ่มต่างๆของเครือข่ายท้องถิ่น คณะกรรมการกิจกรรมต่างๆ ประชาชนในท้องถิ่นและประชาบ้านและกลุ่มผู้ให้ข้อมูลสำรองมีทั้งหมด 4 คนได้แก่ผู้นำระดับต่างๆของเครือข่ายอินแปง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยมีทั้งหมด 3 เครื่องมือนะครับ คือ 1. แบบสัมภาษณ์ทั้งแบบมีโครงสร้างและไม่มีโครงสร้าง 2. แบบบันทึกภาคสนามและ 3. กล้องถ่ายรูป การเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลมีวิธีการทั้งหมด 3 วิธีนะครับ วิธีการแรกคือ ศึกษาจากเอกสารด้วยการรวบรวมข้อมูลจากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 2. ศึกษาจากภาคสนามทางมนุษยวิทยาก็คือการเข้าไปร่วมกับชุมชน ศึกษาเป็นระยะเวลานานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2553 3. ศึกษาแบบกรอบสัมภาษณ์จากการสัมภาษณ์ผู้ให้ข้อมูลหลักและผู้ให้ข้อมูลรอง ผลการวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลจะแบ่งออกเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลตามวัตถุประสงค์นะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลแบ่งออกเป็นดังนี้คือ 1. รูปแบบวิธีการความเป็นมาของกระบวนการเรียนรู้และการพัฒนากระบวนทัศน์เพื่อการพึ่งตนเองของกลุ่มเครือข่ายอินแปง 2. โครงสร้างระบบเศรษฐกิจสังคมแบบอินแปงทั้งในแนวลึกและแนวกว้างที่นำไปสู่การพึ่งตนเอง 3. ปัจจัยเงื่อนไขของระบบเศรษฐกิจสังคมแบบอินแปงต่อแนวทางการพึ่งตนเองและการพัฒนาที่ยั่งยืน รูปแบบและวิธีการของกระบวนการเรียนรู้ 1. ชาวอินแปงเรียนรู้จากชีวิตจริง 2. แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างคนที่เคยทดลองทำแบบลองผิดลองถูกนะครับ 3. การเรียนแบบบุคคลและธรรมชาติ 4. การทำประชาพิจัยหรือวิจัยไทยบ้าน ต่อมา โครงสร้างระบบเศรษฐกิจสังคมแบบอินแปง ระบบเศรษฐกิจสังคมแบบอินแปงในแนวลึกนะครับ ก็คือเศรษฐกิจแบบครัวเรือนที่ผลิตเพื่อใช้บริโภคในครัวเรือน 2. ส่วนระบบเศรษฐกิจในแนวกว้างของอินแปงก็คือเศรษฐกิจชุมชนและวิสาหกิจชุมชน ที่เน้นการแปรรูปเพื่อทดแทนสิ่งที่ขาดหายไป หรือมีราคาแพง และสามารถผลิตเพื่อออกสู่ตลาดภายนอกชุมชนได้บางชนิด ปัจจัยเงื่อนไขของระบบเศรษฐกิจและสังคมแบบอินแปง ปัจจัยภายในก็ได้แก่ทุน ทุนในที่นี้หมายถึงทุนความรู้หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น ทุนทรัพยากรธรรมชาติ ทุนทางสังคม วัฒนธรรม ซึ่งทุนดังกล่าวชาวอินแปงถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการสร้างการพึ่งตนเอง ปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกได้แก่ องค์กรภายนอกทั้งหน่วยงานราชการภาคเอกชนที่สนับสนุนทางวัตถุสิ่งของงบประมาณและวิชาการ ครับ กับผมนายชิดพงศ์ บาชาลี ขอจบการนำเสนอเค้าโครงวิทยานิพนธ์เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ